จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมความฟินและบรรยากาศความสนุกสนาน กับงานเขมจิราต้องรอด EP 7 Temple Fair Screening ที่ได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ 20 กันยายน กับบรรยากาศทีมงานวัดรวมชมซีรีส์ EP 7 พร้อมกับทีมนักแสดง งานนี้ก็นำทีมความฟินโดย kengnamping เติ้ลเฟิร์สวันค่ะ คลิปนี้ก็รวบรวมโมเมนต์ภาพบรรยากาศมาให้แฟนๆ ได้ชมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกภาพและเครดิตคลิปนะคะ
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับ รับบทเป็นพ่อครูพรันครับ
ต่อเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ น้ำปิงนภัสกรเพียงเมืองเขมจิราครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันวรรณกรครับผม รับบทเป็นเจสสิก้าแองเจลิน่าครับ ไม่ใช่เจตนาเจตนาครับผม
ชอบมาก สวัสดีครับผมเติ้ลมาติมันครับ รับบทเป็นชาญวิทย์หนุ่มแว่น hot nerd ครับผม
ว้าว
เป็นคนไทยมาก มองอะไรกันจ๊ะ
มอง
เป็นคนไทยมากคือ เดี๋ยวอารมณ์ดีบ้างไม่ดีบ้าง เดี๋ยวอารมณ์น้อยบ้าง เดี๋ยวอุ้ยอยากเอาใจบ้างอะไรเงี้ยคือ บางทีก็ไม่ค่อยเข้าใจน้องเขม <laughs> แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอครับ ก็เต็มที่กับทุกอย่าง แต่ว่าก็รู้สึกว่าจริง ๆ มันยังมีด้านอื่นๆ ของน้องเขมให้เห็นอีกเยอะครับ อาจจะไม่ใช่ตัวละครที่สีฉูดฉาดมาก แต่ว่าเชื่อว่าจะเป็นอีกสีหนึ่งที่มองแล้วสบายตา แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เขมจิราด้วยครับ
นี่
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงทำมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันกันสักครากลับคืนมาต้องสักทีโอ้โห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 
ขอเสียงรับปีหน่อย
มันไปด้วยเต็มปีก่อนไอ้น้ำห้องน้ำเจ้าเด้อไอ้น้ำห้องที่เจ้า ออกจากงานที่ว่าจะมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืม บุญบังไฟเดินหกกลับบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่เมืองหลวงมันทุกหกกลับบ้านเฮามาบุญเดินหกอยู่เมืองหลวงมันทุกมันโศกกลับบ้านเฮามันทุก
ขอเสียงชาวเขมจิราต้องรอดหน่อยได้ไหม พร้อมหรือเปล่าครับ
Hello in the fan, it's time breaking down, it's time to time. พร้อมกันหรือยัง
ถ้าไม่บอกจะดีกว่านะครับ
โดนปฏิเสธไปละ ยังไม่ทันขึ้นสวรรค์เลย
ชอบไหม
ไม่ชอบครับ
มีคนเคยบอกมึงป่ะว่า มึงถอดแว่นมึงโคตรหล่ออะ
เจดเร็วเจดยังไง ไหน
เหมือนพีเตอร์เลยครับ
เขินเหรอ ใช่ไหม
พูดไม่ถูกอะ อะไร
เอา ดูหน้าเฉย
เกินครับ
ฮะ
ครับ
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกที่เห็นพวกคุณสองคนพูดไม่ออกอย่างนี้นะ ที่ผ่านมานี่
สวัสดีครับผมน้ำมนต์กิตนัยครับรับบทเป็นพระเอกครับ
พระเอกของเรื่องไหนพี่
เขมจิราครับ พระเอกของเขมจิรา
อ๋อ งั้นสู้ผมไม่ได้เพราะผมเป็นพระเอกในใจไง
อันนี้คือเราดู EP 7 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือเขาเนี่ยโผล่มา 5-6 EP แล้วอ่ะ แต่ผมโผล่มาผมให้นับผมแค่ EP เดียวเลย
เออ
ผมยังดูแลเขาได้ดีกว่าคุณอีก
โอ้ย ไม่เป็นไรน้องพี่ ขอโอกาสหน่อยได้ไหมฮะ ขอโอกาสแก้ตัวหน่อยฮะผม
แหมแล้วใครจับมาอยู่ข้างกันก็ไม่รู้นะฮะสองคนนี้นะแหมอ่ะ
The Mall Life Store by
บางแค
Care
The Mall Life Store บางแค
เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ครับผม
เขมจิราต้องรอด EP ที่ 8 ครับผม รับรองว่าตื่นเต้นแน่นอนครับ ทุกคน ดูได้ทางช่องวัน 3 ทุ่มครึ่งครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่แอป iQIYI ครับ
ตอนกี่โมงครับ
สี่ทุ่มครึ่งครับ 4 ทุ่มครึ่ง
โอเคเก่งไหม เก่งครับผม
ลูกเฟิร์ส เอาไปเล่นไหม
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ